สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ ก็อยู่กับพวกเราอีกแล้วนะครับ บริษัท 89 ID Studio ตกแต่งภายในครบวงจรนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านของคุณลูกค้านะครับที่
ในโครงการรินทองบางใหญ่2นะคะเราไปชมกันนะคะว่าหลังนี้นะคะผลงานการตกแต่งออกแบบดีไซน์งานตกแต่งภายในของเรานะคะจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
และวันนี้เรามีนายแบบนะครับของเรานะครับ น้องคูก้านะครับ
ค่ะมาร่วมเป็น
โบกมือ ให้กับ FC หน่อยเร็ว
ทำงานนะคะทำงานกับมาม่านะคะ <laughs> ค่ะไปชมกันเลยค่ะ
<laughs> ไปชมกันเลยครับทุกคน เราก็มาอยู่ในโซนแรกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนตามมาเลยครับ นี่ครับซ้ายมือของผมครับ เป็นแบบสไตล์แบบ มินิมอลนะครับ เป็นออกแนวเป็นสีขาวนะครับ ตัดกับเป็นสีออกเป็นครีมครีมนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีการซ่อนไฟนะครับ ตีระแนงนะครับ ตรงนี้มีการใช้ไฟสีส้มนะครับ สวยงามเป็น LED นะครับ ด้านล่างนะครับก็มีการทำลิ้นชักนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ soft close นะครับ เป็นรางจากฮาเฟเล่นะครับ แล้วก็มีการ ทำ layer นะครับ ต่างมิตินะครับทำให้ห้องนี้นะครับออกมาได้มีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ห้องนี้ดูอบอุ่นนะครับ ทุกคนครับ และข้างหลังผมนี่เองครับ นี่มีการบิ้วนะครับ ทุกคนครับมันก็ไม่มันก็มีการบิ้วแล้วนะทุกคนแล้วว่าเรื่องหลังผมนะครับก็คือมีการบิ้วนะครับขึ้นมานะครับ ตรงนี้แล้วทำชั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหิ้งพระนะครับ
เป็นชั้นวางพระนะคะ อันนี้ตรงนี้ก็คือจะใช้งานเป็นแบบว่าเป็น partition นะคะ เพื่อกั้นโซนระหว่างโซนรับแขกแล้วก็โซนรับประทานอาหารซึ่งอยู่ด้านหลังนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ออกแบบเลยนะคะ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นที่วางตีจู้ของคนจีนนะคะศาลเจ้าจีนนะคะ ไว้ลูกค้าเลือกซื้อมาแล้วก็วัดตามขนาดเพื่อที่จะวางลงล็อกเป๊ะๆเลยค่ะ ด้านบนก็ตกแต่งระแนงแล้วก็เป็นชั้นหิ้งพระนะคะ วางพระ ซึ่งตรงนี้นะคะ ลูกค้า request มาก็คือตามซินแสเลยค่ะ ที่คุณชินยืนอยู่เนี่ยเป็นทางเดินนะคะ <laughs> หลบนิดนึง <laughs> เป็นทางเดินนะคะซึ่งแบบว่าซินแสเขาบอกว่าต้องเป็นทางเดินที่มีระยะห่าง103ต้องตกแบบเลขแดงของตลับเมตรเลยนะคะอันนี้เราดีไซน์ให้ซึ่งมันตรงเป๊ะๆเลยค่ะลงเลขพอดีเป๊ะๆทางนี้ก็จะเป็นดีไซน์ก็คือเป็น
โอเคครับทางเดินครับ โอเคครับ
partition เหมือนกัน วางของได้นะคะ ตกแต่งระแนงโทนสีบ้านหลังเนี้ยก็คือจะเป็นโทนสีออกสีครีมแล้วก็ตัดด้วยสีขาวนะคะ
ครับ
ซึ่งให้บรรยากาศที่ดูอบอุ่นสบายแบบน่าอยู่อาศัยนะคะ อยู่แล้วสบายตาสบายใจค่ะ
เรียกได้ว่าคุณ
ค่ะ
Belle พูดแล้วผมไม่ต้องพูดอะไรต่อเลยนะครับทุกคน ไปกันต่อในโซนถัดไปกันเลยครับ
<laughs> ค่ะ
และเราก็มาถึงห้องครัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนตรงนี้นะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือของผมนะครับ ก็คือจะเป็น top นะครับเดิมจากโครงการนะครับ แล้วเราก็ได้มีการบิวพวกเก๊ะลิ้นชักเข้าไปนะครับ เก็บของครับ ใช้ราง Hafele เป็น soft close นะครับ ใช้ได้อย่างจุใจเลยนะครับ ออกแบบเนี่ยครับมีบานพับมาเปิดปิดสบายเลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ด้านบนนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นเครื่องดูดควันทางบริษัทเราก็ติดตั้งให้กับทางคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถัดมาซ้ายมือก็ได้มีการบิ้วตู้เก็บของด้านบนพร้อม ซ่อนไฟ LED สวยๆ สีส้มแบบฟุ้งๆ แบบนี้นะครับ
อันนี้เป็นชั้น
จัดเต็มเป็นรางเส้นเลยนะครับ ตรงนี้
วางไมโครเวฟ
ตรงนี้ก็จะมีชั้นนะครับ บิ้วมาสำหรับวางไมโครเวฟนะครับ ตรงนี้ใช้งานได้แบบจุกๆเลยนะครับ ตรงนี้นี่ข้างบนครับ เปิดมาเก็บของได้แบบ เยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเทศนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ครัวนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นซิงค์นะครับ ก็คือ
ล้างจานค่ะเป็นซิงค์
ล้างจานนะครับ โอเคครับ แล้วก็มีการเนี่ยครับบิวข้างใต้มีช่อง service อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้แล้วก็บาน soft close นะครับ ทุกคน แล้วก็ด้านซ้ายผมนะครับ ตรงนี้โอ้โหเก็บของเยอะมากๆเลยครับห้องครัวเนี่ย <laughs> บิวมาได้แบบเต็มมาจนถึงสุดกำแพงเลยนะครับ นี่ก็เอาไว้เป็นชั้นวางของนะครับ จัดมาได้ลงตัวมากๆเลยนะครับเนี่ยครับแล้วก็มีบานเปิดปิดให้เรียบร้อยนะครับ soft close ครับ สวยงามเรียกได้ว่าครบจบในห้องเดียวอีกแล้วนะครับ เรามีอะไรเพิ่มเติมไหมอ่ะ ครูก้าเรามีอะไรเพิ่มเติมไหมอ่ะ ไม่มีนะครับ หลับครับ ไปต่อโซนถัดไปกันเลยดีกว่าครับทุกคน
ค่ะแล้วห้องนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนเล็กนะคะซึ่งลูกค้าเนี่ยได้แบ่งเอามาทำเป็นห้องแต่งตัวโดยเฉพาะเลยค่ะห้องนี้จะใช้งานเป็นห้องแต่งตัวเลยก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะเกือบเต็มพื้นที่ของห้องเลยตู้เสื้อผ้าที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นหน้าบาน2ตอนนะคะเป็นตู้เสื้อผ้า oversize ก็เป็นหน้าบานกระจกนะคะกระจกใสเปลือย ทางนี้ก็จะเป็นหน้าบานทึบนะคะฟังก์ชันเราก็ใส่ให้เต็มที่เหมือนเดิมนะคะมีชั้นวางของนะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะลิ้นชักเก็บของแล้วก็มีชั้นวางน้ำหอมอะไรอย่างนี้ให้นะคะแล้วก็ติดตั้งระบบไฟให้เต็มระบบนะคะอย่างเช่นเคยค่ะ
เอาละครับ เราได้มาถึงห้อง Master Bedroom เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังผมครับ ตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณ Belle ครับตรงนี้
ห้องนี้นะคะในแปลนของรินทองนะคะบางใหญ่2นะคะห้องนี้มันก็คือห้อง Master Bedroom แต่ว่าลูกค้าเนี่ยก็คือได้ดัดแปลงเป็นคล้ายๆเป็นห้องนั่งเล่นนะคะห้องนั่งเล่นห้องแบบชั้นเนี่ยก็ทำเป็นไว้สำหรับอ่านหนังสือเป็นห้องนั่งเล่นห้องอ่านหนังสือห้องทำการบ้านของเด็กๆนะคะโดยก็จะดีไซน์ตรงนี้ค่ะสำหรับวางทีวีได้แล้วก็มีชั้นช่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้เยอะเลยเพื่อที่จะได้เก็บหนังสือของเด็กๆนะคะแล้วก็มีลิ้นชักไว้เก็บของส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือน daybed นะคะไว้สำหรับนั่งเล่นนั่งอ่านหนังสือได้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้โชว์ไว้โชว์ของโชว์อะไรก็ได้อะค่ะ ห้องนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ค่ะ
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณ Belle ครับบ้านหลังนี้
เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถที่จะติดต่อ Belle ได้เลยนะคะ ที่เพจ Built in สุราษฎร์ธานี 89 ID Studio นะคะ หรือโทรสายตรง โทรมาหา Belle ปรึกษากับ Belle ได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ 0839892893 นะคะ รับประกันผลงานนะคะ ของเราสวยงาม แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานดีไซน์ทุกอย่างลงตัวหมดทุกอย่างค่ะ รับประกันนะคะ สนใจสามารถติดต่อ Belle ได้เลยนะคะ
และถ้าทุกท่านไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อย่างนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ 89 ID Studio ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ